สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะกลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับแอดกร ซามูไรไทยแลนด์เนาะตอนนี้ผมอยู่ร้านนะฮะผมอยู่ร้านก็เลยจะพาทุกคนมาดูดาบนะมาดูดาบที่เหลืออยู่ตอนนี้นะครับว่ามีสเปคไหนบ้างแล้วก็มีเล่มแบบไหนบ้างเนาะอย่างแรกนะที่มีเหลืออยู่ตอนนี้จะเป็นสเปคหนึ่งศูนย์หกศูนย์แท้นะหนึ่งศูนย์หกศูนย์แท้จะเหลืออยู่สี่เล่ม สี่เล่มตามนี้เลยนะฮะสีก็จะมีสีดำนะสีดำฝักลายเสือแบบนี้ นี่นะ สีน้ำตาลนะสีน้ำตาลแบบนี้นี่แล้วก็สีไม้อ่อนนะฮะสีไม้อ่อนแล้วก็สีดำตัวนี้เหลืออยู่สี่เล่มนะสเปคจะเป็นหนึ่งศูนย์หกศูนย์แท้นะครับสนาแปดมิลเปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนราคาอยู่ที่ สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีเนาะต่อไปนะฮะก็จะมีตีทบดามัสกัสลาวาแดงนะตีทบดามัสกัสลาวาแดงเหลืออยู่สอง สี่ หก หกเล่ม เหลืออยู่หกเล่มตามนี้นะฮะ สีจะมีตามนี้ไม่เลยมีเล่มแรกนะจะเป็นสีเทาดำนะ สีเทาดำแบบนี้ซึบะตัวนี้สวยเรียบๆแบบนี้เลย เห็นไหม นี่นะครับ อ่าต่อไปจะเป็นสีดำนะสีดำผิวส้มนะนี่ดำผิวส้มสวยๆแบบนี้นะครับ นี่เลยซึบะจะเป็นลายแบบนี้ นี่กระเบนแท้นะเป็นกระเบนแท้สีขาวนะฮะ ต่อไปจะเป็นสีดำเงานะสีสีดำเงาตัวนี้อ่าซึบะลายมังกร นี่นะครับซึบะลายมังกรสวยๆมีสีน้ำตาลนะสองเล่มนะฮะเป็นน้ำตาลดำสองเล่มเนาะด้ามจับจะเป็นเชือกสีดำนะครับอ่าเชือกพันฝักก็จะเป็นสีดำส่วนฝักก็จะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลผิวส้มนะฮะสองเล่ม แบบนี้นะครับ เล่มสุดท้ายตัวนี้ก็จะเป็นแบบ สีดำผิวส้มนะดำผิวส้มจับถนัดมือแน่นอนนะ นี่เลยตีทบดามัสกัสนะเดี๋ยวผมเอาใบดาบให้ดูกันแล้วกันนะฮะ แป๊บแป๊บหนึ่งนะ อ่ะโอเคใบดาบนะฮะ นี่จะเป็นตีทบดามัสกัส นี่นะตัวนี้จะเป็นแบบไม่มีร่องเลือดนะสันหนาแปดมิลเปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับ เห็นไหมสวยๆเลย ตัวนี้นะราคาอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีนะครับ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีเนาะ ส่วนเล่มนี้นะฮะเล่มนี้จะเป็นแบบใบเต็มเหมือนกันตีทบดามัสกัสเหมือนกันนะฮะลาวาแดงนะลาวาแดง ลาวาแดง ใบเต็มใบเต็ม สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหมือนกันนะครับ ใบนี้อันนี้จะเป็นยูโนคุบินะยูโนคุบินี่ก็เบาๆเลยนะครับ นี่ เห็นไหม นี่สวยๆเบาๆเลยนะน้ำหนักดีเบาๆเลย ใช้งานมือเดียวสบายๆคล่องมือแน่นอนนะฮะ ตีทบดามัสกัสอ่ะข้อดีนะข้อดีอย่างแรกเลยคือ กันสนิมดีนะป้องกันสนิมดีสนิมขึ้นช้ามากสำหรับตีทบดามัสกัสเนาะไม่ค่อยได้ทาน้ำมันก็สนิมไม่ค่อยกินนะ นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบหนึ่งร่องนะหนึ่งร่องก็สวยนะเห็นไหม นี่นะหนึ่งร่องสวยเลย นี่นะครับ ดูลายตีทบชัดๆนะฮะ นี่เห็นไหมเห็นลายตีทบไหม นี่นะเป็นตีทบดามัสกัสลาวาแดงนะตัวนี้จะเป็นแบบหนึ่งร่องเลือดนะครับสนาแปดมิลเปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้งานได้จริงนะหนึ่งร่องก็ มันน้ำหนักดีน้ำหนักดีนะ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเนาะตามนี้เลยนะฮะมีสีอยู่ตามนี้ สำหรับตีทบดามัสกัสต่อไป พูด อ่าติดติดขัดขัดนะฮะ ต่อไปนะเรามาดู T สิบ กันนะจะเป็นคาตานะ T สิบ เหมือนกัน T สิบ ตอนนี้เหลืออยู่เยอะเลยนะฮะมีสอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด เล่ม มีสิบเอ็ดเล่มนะฮะตอนนี้เหลืออยู่สิบเอ็ดเล่มตามนี้เลย นี่สีก็จะมีสีตามนี้เป็นสีน้ำตาลนะสีน้ำตาลสีดำนะดำผิวส้มนะแล้วก็สีดำตัวนี้จะมีลายดอกด้วยเห็นไหม สีดำเงาดำเงานะฮะแล้วก็น้ำตาลแล้วก็สีดำผิวส้ม นะแล้วก็จะมีสีม่วงกับสีเขียวนะสีม่วงสีเขียวฝั่งนี้เอาให้ดู นี่สีม่วงกับสีเขียวฝั่งนี้เห็นไหม อันนี้สีม่วงสีม่วงเนี่ยสวยนะ โดดเด่นเลยทีเดียวนะฮะ นี่นะฮะกระเบนก็จะเป็นกระเบนแท้สีขาวนะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นสีเขียวเป็นสีเขียวมุกเหมือนกัน เห็นไหมเนี่ยเขียวมุกเข้มๆเลยนะฮะ สวยๆเอาใบดาบให้ดูกันแล้วกันนะฮะ นี่ T สิบ นะครับ T สิบ แท้ฮาร์มอนแท้ เห็นไหมเดี๋ยวผมเช็ดน้ำมันก็แล้วกันมันจะได้เห็นชัดๆนะ เช็ดน้ำมันหน่อยนะครับมันจะได้เห็นชัดๆเห็นลายฮาร์มอนชัดๆไปเลย อ่ะ โอเค มา นี่นะเห็นไหม นี่ครับ T สิบ แท้ฮาร์มอนแท้ สีม่วงตัวนี้จะเป็นแบบสองร่องเลือดคู่นะสองร่องเลือดคู่สันหนาแปดมิลเปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลายดาบจะเป็นลับคมหักมุมคิสกิแท้ นี่คิสกิแท้สวยๆนี่นะ มาดูฝั่งนี้ นี่นะครับ นี่ดูฮาร์มอนสวยๆแบบนี้ สวยงามสวยงามนะครับเปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะใช้งานได้จริงแน่นอนนี่นะฮะ ความสวยนะ ใช้งานมันแล้วก็จะมีอีกเล่มหนึ่งนะที่ผมอยากแนะนำนะถ้าใครอยากได้แบบ น้ำหนักน้ำหนักดี balance ดีนะใช้มือเดียวมันๆเดี๋ยวผมจับดูก่อน เล่มไหนเอ่ยเมื่อกี้อ่ะเมื่อกี้ตอนที่ผมเอาออกมาวางนะ ผมเห็นอยู่ ไม่ใช่ใบนี้ไม่ใช่เล่มนี้ ผมหาให้ มันจะมีเล่มหนึ่งอ่ะ ไม่ใช่เล่มนี้ ไม่ใช่อันนี้ เล่มเล่มนั้นอ่ะเล่นมันมากนะฮะ เอออันนี้อันนี้ นะ เล่มนี้เลยเล่มนี้เลยเป็นสีน้ำตาล นี่ สีน้ำตาลนะฮะ น้ำตาลล้วนนะด้ามก็เป็นน้ำตาลนะครับ ฝักก็เป็นน้ำตาลผิวส้ม นะฮะ ซึบะตัวนี้จะเป็นลายเสือ ซึบะลายเสือสวยๆ เห็นไหม ส่วนใบนะใบจะเป็น T สิบ อ่า เดี๋ยวให้ดู นี่มา นี่นะครับใบดาบจะเป็น T สิบ แท้ฮาร์มอนแท้ทรงใบดาบจะเป็นแบบยูโนโคบิสุกุรินะ หนึ่งร่องเลือดสั้นสองร่องเลือดยาวสันดาบวาวลงไป ฝั่งนี้ นี่นะฮะ T สิบ แท้ฮาร์มอนแท้หนึ่งร่องเอ้ยยูโนโคบินะฮะยูโนโคบิ ที่ผมแนะนำเล่มเนี้ยเพราะน้ำหนักมันเบา น้ำหนักเบามากนะเบามาก balance ดีเลยนะ บาลจุดศูนย์ถ่วงจะอยู่ประมาณนี้ เห็นไหม อยู่ประมาณนี้เลยนี่นะฮะ เนี่ย มันจะไม่หนักมือเลยนะไม่หนักปลายด้วยไม่หนักปลายด้วยถ้าไม่หนักปลายอ่ะเราจะใช้มือเดียวถนัดนะเราใช้มือเดียวมัน ฟัน ฟัน ฟันฟันมือเดียวก็ได้นะฮะ เล่นสนุกเล่นสนุก ใบนี้เล่นสนุกนะฮะตัวนี้ สามพันเก้าร้อย สามพันเก้าร้อย balance ดีจับดูแล้วนะฮะสนุกมาก สามพันเก้าร้อย โอเคครับ เนาะใครที่สนใจนะใครที่สนใจตอนนี้จะมีสเปคตามนี้เลยสเปคตามนี้เลยมี T สิบ อยู่ สิบเอ็ด เล่มนะฮะแล้วก็มีดามัสกัสเหลือหกเล่มเนาะส่วน หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ เหลืออยู่ สี่ เล่มนะครับใครสนใจสเปคไหนสอบถามกันเข้ามาราคาผมแจ้งให้แล้วนะหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ ก็ สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทเนาะตีทบดามัสกัสลาวาแดงนะที่สนิมไม่ค่อยกินนะ ก็ราคาอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เนาะส่วน T สิบ แท้ฮามอนแท้ สามพันเก้าร้อย ส่งฟรีนะฮะส่งฟรีทุกรายการแล้วก็จะมีของให้ด้วยนะมีกล่องมีกล่องเก็บดาบนะมีกล่องเก็บดาบมีน้ำมันมีเบเซอร์ให้นะครับใครสนใจใครอยากได้เล่มไหนสอบถามกันเข้ามานะครับโอเคครับวันนี้ผมนะ Samurai Thailand นะแอดกอนนะขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ไม่ได้ทำคลิปลง YouTube นานนะพูดวนไปวนมาเมาหัวกันไหม <laughs> คอมเมนต์นะฮะคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะเดี๋ยวผมจะกลับมาทำคลิป รีวิวดาบยาวๆแบบนี้ให้ชมกันอีกนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ